ไงไอ้พวกบ้าที่เขาที่นั่งดูฉันอยู่ทั้งหลาย คือตอนนี้ฉันรู้แบบว่าที่เม็กซิโกเดี๋ยวมันมียารักษาซอมบี้ที่บ้านฉันฉันก็เลยต้องไปหายารักษาเพราะว่าน้องชายฉันตอนนี้มันป่วย พี่ชายเออแล้วพ่อฉันก็เออมัน กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วอะนะ และตอนนี้ประเทศที่บ้านฉันกำลังจะระเบิดเพราะว่าพ่อฉันมันโกงเกินไปมันวิ่งเร็วเร็วเหนือแสงฉันก็เลยต้องไปหายารักษามาช่วยช่วยคนในครอบครัวแล้วก็บ้านเหมือนกัน ซึ่งฉันจะเป็นคนขุดแร่นะ นะ I am Steve เลยเวลา เราไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรพูดไปมือเออ โอ้ my god นี่เวมไอใส่เสื้อแอมนูบเลย เออเราลีลามามากพอแล้วเราจะไปเม็กซิโกกันทุกคนไป เอาล่ะตอนนี้ฉันเข้าเข้ามาในเกมแล้วนะฉันไม่ ที่รถไฟแล้ว และนี่คือของของฉันที่ที่เออพ่อจะฝาก ฝากมาวันที่เขาจะตุย แล้วกลายเป็นซอมบี้ คือที่ผมรู้แบบนี้เพราะว่าเขาบอกว่าที่เม็กซิโกมียารักษาผมเลยต้องไปนะ ถ้าเขาก็เคยพยายามไปเม็กซิโกแล้วก็ทำสำเร็จไปแล้วห้ารอบผมก็เลยต้องเดินตามรอยเขานี่แหละ เอาล่ะไปไป ขายทองแล้วก็ ต้องเอาถ่านหินไปใส่ที่ไปซื้อต้องซื้อของนั่นแหละเออ เรามีเงินอยู่เจ็ดสิบบาทมันอันละเท่าไหร่วะ ยี่สิบแล้วว่าเราก็น่าจะซื้อได้สามก้อน เมื่อกับฐานที่ฉันใส่ไปแล้วสองก้อนก่อนหน้านี้ก็เยอะอยู่ เดี๋ยวแค่สองก้อนเองเหรอไม่ใช่ว่าปกติมันได้สามก้อนหรอวะที่กู โง่ พอเขาแนะนำให้ฉันเก็บหนังสือพิมพ์พวกนี้ไปด้วยในเรื่องที่ฉันจำได้ตอนที่ฉันยังเบบีอยู่พ่อเขาสอนฉันอยู่ ว่าให้ทำแบบนี้เวลาถ้าเกิดว่าอยากจะไปเม็กซิโกด้วยรถไฟมันต้องทำแบบนี้ก่อน ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรนะแต่ก็ต้องทำไปเถอะตามที่พวกเขาสอนมา ไปไปไป เฮ้ย นี่ก็ อืม เรียบร้อย เฮีย นี่ฐานฉันเต็มแล้วแล้วก็ได้เวลาเดินทางไปที่เม็กซิโกแล้วเว้ยไอ้พวกคนดูทั้งหลาย ไม่รู้ว่าจะเยอะหรือเปล่านะ แต่ขอให้เยอะเหอะเพราะคลิปที่แล้วเนี่ย คนดูยังไม่ถึงเจ็ดคนเลยมั้ง นะคลิปที่แล้วคนดูยังไม่ถึงเจ็ดคนเลย ก็ได้โปรดกดไลค์กันด้วย สงสารกูหน่อยเถอะ เออปัจจุบันพ่อกูต้องกินมาม่าแล้วเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีฐานด้วยเหรอเขาจะเคยสอนมาแต่เกิดว่าเขาจะเป็นคนขุดแร่ไม่ใช่เกิดว่าเจออะไรก็ตามที่มันเป็นแร่อยู่ข้างทางนี่ต้องขุดไปหมด โดยเฉพาะไอ้ถ่านเนี่ยมันน่าจะเป็นถ่านนะเพราะมันเป็นก้อนดำๆใช่มันเป็นถ่าน นี่ฝูงม้าอยู่นั่นด้วยเหรอ อย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่า เออใช่ฉันฝากฝากมาจากเจ้าของช่องนะก็คือพ่อฉันเป็นเจ้าของช่องนั่นแหละพ่อฉันฝากมาบอกว่า พวกเราจะลงคลิปกันวันละคลิปนะ วันละคลิปแต่อนาคตก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ก็จะเป็นว่าปีละคลิปอะไรเงี้ย แต่เอาเหอะมันยังไม่ใช่ตอนนี้เราจะลงคลิปวันละ ละหนึ่งคลิป นะพ่อฉันบอกมา เอ้ยตัวอะไรเนี่ย อือซอมบี้เหรอมันคล้ายๆพ่อฉันเลยนะเนี่ย สีก็เหมือน อย่าไปสนใจมันเลยดีกว่านี่มันมีแต่ขยะนี่หว่า เอาไอ้ซอมบี้นี่เอออาจจะว่าเป็นของกันกระสุนหรือเปล่าวะเพราะมันเคยสอนอยู่ว่า เขาสามารถเอาซอมบี้ไปห้อยตรงแต่งในเพื่อกันกระสุนได้ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่า อึบ นี่มันอะไรเนี่ยพ่อจะสอนอะไรวะนะโคตรปัญญาอ่อนเลย มันจะกันกระสุนได้ไงวะ ว่าเดี๋ยวนะมันเป็นเชื้อเพลิงใช่ไหม เออเป็นเชื้อเพลิง เอามาเป็นเชื้อเพลิงยังดีกว่าอีกนะ เดี๋ยว นี่บ้านเลย บ้านบ้านขาวฉันรู้สึกคุ้นๆว่าตอนที่ฉันอยู่ในเมืองมันก็มีบ้านขาวแบบนี้นะ แล้วก็เป็นยาร้านขายยา ท่านบอกว่ามันจะมียาขายนะ เดี๋ยวเออเดี๋ยวนะมันไม่ใช่ร้านขายยาเนี่ย นี่มันดูไม่มีความเป็นร้านขายยาเลยมีแต่ยาอืมไม่มีเดี๋ยวข้าวมันแผลเดี๋ยวนะทำไมมันคิดว่าบริโภคได้วะ What the f นอกจากยาก็ไม่มีอะไรเลยนะเอาไปดีกว่า คือ อืมบ้านนั้นมันอยู่ไกลเกินไป ใช่ไหมมันอยู่ไกลเกินเนี่ยเสียเวลาเดินไปดีกว่า อืมฉันว่ามันใช้เวลานานเกินไปนะถ้าเกิดว่าฉันจะอัดคลิปฉันว่ามันเกินมันเกินเกินสิบห้านาทีฉันตั้งเวลาไว้แน่นอนเพราะฉะนั้นฉันจะตัดช่วงนี้ไปเลยแล้วกันนะ เอาล่ะทุกคนฉันเห็นว่ามีอะไรน่าสนใจอยู่ตรงนั้นด้วยแหละมันดูเหมือนเป็นหมู่บ้านเลยฮะ มันฉันต้องจอดก่อน รอตอนเช้าดีกว่าแล้วค่อยไปอะนะ เอาละเอาเป็นว่าตัดไปตอนพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะฉันอิจฉาไอ้พวกคนไอ้พวกคนที่มันเนี่ย นั่นแหละ จะรอเช้าในเกมก่อน นี่คือพรุ่งนี้ในเกมแล้วใครที่กูจะชวนมาทำมะเขือแล้วกูไม่ไปเว้ย เดี๋ยวนะ อ๋อเขาชวนกูเข้ากลุ่มเนี่ยว่ะ เออเอาไว้ที่หลังแล้วกัน เอาละเอาว่าตัดไปตอนที่เรา เดี๋ยวที่ผมเดี๋ยววัดแต่ซอมบี้เข้ามาได้ไงวะเนี่ย เจอเชื้อเพลิงไปซะแกอืม ว่าตัดไปตอนที่เช้าเลยแล้วกันนะ เอาล่ะเออตอนนี้เช้าแล้วล่ะซึ่งพอดีว่า แชทกับเพื่อนนิดหน่อยก็เลยใช้เวลาเลทไปนิดนึง เอาล่ะ ลงเลยแล้วกันเฮ้ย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  พ่อฉันเคยสอนว่าเวลาอยู่บ้านอยู่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยอืม ไม่รู้ว่าปลอดภัยจริงหรือเปล่านะพวกซอมบี้มาเต็มเลยเด็ก ตายนะไอ้เดี๋ยวโอ้โหมันขึ้นมาได้ด้วยมันปลอดภัยตรงไหนวะเนี่ย อืมมีคำว่าปลอดภัยเลย พ่อฉันหลอกฉันเหรอวะ วะอืมอืม อืม มานี่มานี่มานี่โอ้โหวิ่งโคตรเร็วเลยโอ้โห ไปแบบ ขึ้นมา เร็วแบบเนี้ย ตายแล้ว โอ้มาโคตรเร็วเลย มาไงมาไง จีวะฉันได้วิชาจบหมู่บ้านที่ขุดกับ ที่ขุดโง่ๆนี่มาแล้วพ่อฉันเอง ถึงแม้ตอนนี้เขาจะกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วก็ สะดุ้งภาพหลอน โหแม่งวิ่งมาทั้งหมู่บ้านเลยมั้งเนี่ย อุ้ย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  แล้วโอ้โห ทั้งหมู่บ้านจริงเลยเนี่ย ถ้ามันขึ้นได้ได้มาถ้ามันขึ้นมาได้นี่โอ้โหตายแน่นอน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแล้วโอ้โหมันขึ้นมาได้ไงเนี่ยมันปีนเชือกไม่ใช่ว่าจะตายแล้วไม่ไม่ ไม่ เลือดเหลือนิดเดียวน่าจะพันแผลแล้ว เกือบลืมไปเลยนะว่ามีสิ่งนี้ เอาละเลือดเพิ่มละปึ๊บ เออ เออเออเออตายหาไปแล้ว โอ้ยจะมีอยู่นี้ มามา มาหาเลยนะ ก็อาจจะมีคำหยาบบ้างนะพวกคนดูนะมึงจำไว้เลยนะ นะว่ามีคำหยาบบ้างก็ถ้าเกิดว่าใครรับไม่ได้ก็ปิดคลิปไปเลย สี่ห้าหกสองสอง เลขมันคุ้นๆนะเนี่ย เฮ้ยมันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง พ่อจะเคยสอนว่าตู้ในตู้เซฟของธนาคารทุกธนาคารมันจะมี เงินทองอยู่ สี่ห้าหกสองสอง มีจริงด้วยฮะ โอ้โหของมีค่า ฉันนี่แหละนักปล้นธนาคาร คนไปหมดเลยนี่ รวยไหมล่ะ มาได้ไงนี่มาได้ไงนี่มาเฮีย อาร์ ไอ พี